ประเทศไทยมีการเพิ่มขึ้นของอัตราประชากรอย่างรวดเร็ว และการขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องทำให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น การหาพลังงานทางเลือกจึงเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะลดปัญหาของการใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จึงได้เกิดโครงการศักยภาพและพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังน้ำชุมชน ในพื้นที่เทือกเขาหลวง เพื่อสร้างพลังงานธรรมชาติมาชดเชยเพิ่มเติม ตอบสนองการใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน โดยให้ความสำคัญในเรื่องของการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศที่เป็นอยู่ รวมไปถึงการเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการของคนในชุมชน โดยยกระดับการจัดการจากการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อการจัดการอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งโครงการนี้จะส่งเสริมและสนับสนุนการพึ่งพาตนเอง และความพอเพียงของชุมชน โดยบริหารจัดการรูปแบบนี้จะก่อให้เกิดจิตสำนึก หวงแหนทรัพยากรและใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และยังเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ชุมชนวังลุงอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ถือเป็นอีกที่หนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีการสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำโดยใช้งบประมาณ 28 ล้านบาท ที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงาน รายได้จากโรงไฟฟ้าบริหารจัดการ โดยเฉลี่ยรายได้จากโรงไฟฟ้าแห่งนี้ ประมาณ 1,200,000 บาทต่อปี ด้วยการบริหารจัดการของหมู่บ้าน หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 6 บ้านวังลุง ร่วมกันบริหาร เพื่อต่อยอดการจัดการ และนอกจากนี้ยังบูรณาการในเรื่องการรักษาป่าต้นน้ำซึ่งป่าเขาหลวงนั้น เป็นป่าต้นน้ำที่มีความสำคัญต่อชาวนครศรีธรรมราชเป็นอย่างมากถ้ามีการใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด ในเรื่องการจัดการทรัพยากร ความสำคัญของต้นน้ำต่อคนในท้องที่ก็จะรักษาและหวงแหนเพิ่มขึ้นด้วย การประชุมครม.สัญจรเกาะสมุยที่ผ่านมานั้น มีการนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในการพูดคุย โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชเอง ได้งบประมาณในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำเพิ่มขึ้นด้วย เนื่องจากมติครม.เห็นชอบว่า นครศรีธรรมราช มีต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสมที่จะพัฒนาโครงการพลังงานทางเลือกนี้
ตอนนี้มันสร้างจริงๆในเขตนครเนี่ยสร้างไปแล้ว2แห่งนะครับที่บ้านเก้ากออีกแห่งหนึ่งก็แถวน้ำตกวังไม้ปักนะครับที่คีรีวงศ์2แห่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ที่คีรีวงศ์เนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะครับแต่ว่าที่ พรหมคีรีเนี่ยเกิดขึ้นทีหลัง แต่โดยกระบวนการขณะนี้อยู่ในขั้นของการส่วนหนึ่งทดลอง ส่วนหนึ่งบริหารจัดการโดยหลักคิดของเขาก็คือว่าพอสร้างเสร็จเนี่ยก็จะให้กับทางท้องถิ่นอาจารย์อบตแล้วค่อยไปดำเนินการโดยมอบหมายให้ชุมชนเป็นคนดำเนินการนะครับ ตัวนี้เป็นการดำเนินการก็จะอยู่ในขั้นตอนนั้น ก็เท่าที่ตรวจสอบดูที่9กเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่ว่าทีมงานที่จะมาดูแลก็เข้มแข็งนะครับ ก็ยังมีแห่งที่ 3 อีกที่ทำนบ2ที่ร่อนพิบูลซึ่งในเรื่องนี้เราเสนอเข้าครม.สัญจรไปแล้วนะครับที่วันที่มาประชุมที่เกาะสมุย ตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการออกแบบต่างๆให้ชัดเจนก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่งไปให้กระทรวงพลังงานได้มีการดำเนินการจัดตั้งงบประมาณและดำเนินการต่อไป ก็ทำคู่กันไปฮะบางอย่างทำไปก็เป็นโอกาสดีนะครับ พอทำเสร็จเราก็ได้ศึกษาจุดอ่อนจุดแข็งต่างๆขึ้นมา และขณะเดียวกันเราก็วิจัยควบคู่ไป ก็นำมาสู่สิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นไปในห่วงต่อไป รวมทั้งการแก้ไขจุดอ่อนบางอย่างที่ทำในห่วงแรกๆนะฮะ
การสร้างโครงการที่ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อม ชุมชนและผู้นำเอง ต้องมีความเข้าใจในการบริหารจัดการ ที่เกี่ยวเนื่องกับความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของคนในชุมชน โดยผู้ใหญ่เฉลิมกาญจนพิทักษ์เป็นผู้นำต้นแบบอีกคนหนึ่งที่เป็นแกนนำในการดูแลรักษาป่าต้นน้ำและเข้าใจระบบการจัดการในพื้นที่เป็นอย่างดี
ผมว่าต้องพัฒนาไป ต้องเอาพยายามเอาต่างนี้นะต่างที่ได้จากธรรมชาติของเราคือจากน้ำนี่แหละไปพัฒนาใช้น้ำตรงนั้นและชุมชน ช่องทางชุมชนตรงนั้นว่าให้เกิดเป็น ผู้หายว่าให้ป้ามากขึ้นให้ป้ามากขึ้นให้คนมีจิตสำนึกในการรักป่า เพิ่มขึ้นมากกว่านี้เลยเพราะหลังจากนี้เราก็มีตั้งกับเคลื่อนเราอาจจะตั้งเป็นเพลง ไม่ใช่อาจารย์เลยเราต้องตั้งเป็นเพลงพอจำกาไม้ของชุมชนขึ้นคิดว่ามัน มีผลตอบแทนแล้ว จากว่าเรารักษาป่ากันอยู่เป็นทิพปี ชุมชนของเราดูแลป่ารักษาป่า มาหลายปีก็ตอนนี้เป็นเราตอบโจทย์กับสังคมได้เลยว่ามันไม่ใช่เราทำเปล่านะ มีป่ามีน้ำมีอะไรกันเราตอนนี้ก็ได้คุย ได้ ด้านเศรษฐกิจสังคมได้ก็คง มีพลังในการขับเคลื่อนขึ้นมา
ประชากรที่เพิ่มขึ้น การใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น การหาพลังงานทดแทน จึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในขณะนี้ ยิ่งถ้าพลังงานทางเลือกนั้นเป็นพลังงานสะอาด ภาครัฐยิ่งสนับสนุนให้เกิดขึ้น กรกมลอักษรเดช รายงาน